วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมารู้จักกับโรคที่เกิดในเด็กนะคะ นั่นก็คือโรค อาร์ เอส วี ค่ะ โดยโรค อาร์ เอส วี คืออะไรทุกคนทราบกันไหมคะ ถ้าทุกคนยังไม่ทราบวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับโรค อาร์ เอส วี กันนั่นเองค่ะ โดยโรค อาร์ เอส วี นะคะ เป็นโรคที่ติดเชื้อผ่านทางเดินหายใจที่พบบ่อยในเด็กค่ะ โดยเฉพาะเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า สอง ปีนั่นเองค่ะ โรค อาร์ เอส วี นะคะ จะคือเชื้อไวรัสที่เกิดจากการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจล่างและบนค่ะ เช่น หวัดทั่วไป หลอดลมอักเสบ ในเด็กเล็กนะคะ โรค อาร์ เอส วี นะคะ ก็อาจจะเกิดได้รุนแรงกว่าผู้ใหญ่ค่ะ เพราะเด็กเล็กนะคะ มีทางเดินหายใจที่แคบกว่านั่นเองค่ะ โดยสาเหตุของโรคนี้นะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี ที่แพร่ผ่านได้ง่ายนั่นเองค่ะ เช่น การไอหรือการจามนะคะ ต่อมานะคะ ก็เกิดจากการสัมผัสสิ่งของที่มีเชื้อนะคะ เช่น ของเล่น ลูกบิดประตู แล้วก็ผ่านจากการสัมผัสน้ำลาย น้ำมูก แล้วก็เสมหะของผู้ป่วยค่ะ โดยนะคะ เด็กเล็กนะคะ ก็จะยังมีภูมิคุ้มกันที่ยังไม่แข็งแรง จึงทำให้ติดเชื้อไวรัสนี้ได้ง่ายค่ะ เชื้อ อาร์ เอส วี นะคะ สามารถอยู่บนพื้นผิวได้หลายชั่วโมงค่ะ และอยู่บนมือได้เป็นเวลา สามสิบถึงหกสิบ นาทีเลยนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นอาการของโรค อาร์ เอส วี ในเด็กค่ะ โดยอาการแบบทั่วไปนะคะ ก็จะมีอาการที่คล้ายกับไข้หวัดนั่นเองค่ะ เด็กก็จะมีไข้ ไอ มีน้ำมูก หายใจนะคะ ก็จะมีเสียงคลืดคลาด ต่อมานะคะ อาการนะคะที่รุนแรง โดยต้องระวังเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า สอง ปีค่ะ ก็จะมีอาการหายใจเร็ว หายใจลำบากนะคะ ต่อมาก็จะมีหายใจแบบมีเสียงแบบวีดนะคะ แล้วก็ไอหนัก ต่ออาการต่อมานะคะ ก็จะมีปากซีดเขียวนะคะ โดยอาการนี้นะคะ ต้องอันตรายอย่างมากค่ะ และต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันทีค่ะ โดยกลุ่มเด็กที่มีอาอาจจะมีอาการรุนแรงได้แก่ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปี เด็กที่คลอดก่อนกำหนด
กับการรักษาโรค อาร์ เอส วี ในเด็กนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ มาเริ่มที่การดูแลที่บ้านก่อนนะคะ เราจะให้ยาพาราเพื่อลดอาการไข้ขึ้น พร้อมกับล้างจมูกและดูดน้ำมูกเพื่อให้หายใจโล่งขึ้น นอกจากนี้ต้องคอยดูอาการขาดน้ำและให้ดื่มน้ำหรือนมให้เพียงพอ ระหว่างพักผ่อนควรจัดให้นอนศีรษะสูง และอาจใช้เครื่องพ่นไอน้ำเพื่อช่วยให้หายใจสบายขึ้นค่ะ ส่วนการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ ถ้าเด็กอาการหนัก แพทย์จะให้ออกซิเจนเสริม รวมทั้งให้สารน้ำทางหลอดเลือดในรายที่กินไม่ได้ พร้อมกับเฝ้าติดตามการหายใจอย่างใกล้ชิด ในบางรายอาจให้ยาขยายหลอดลมหากมีหลอดลมตีบ และดูแลภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดอักเสบค่ะ
และโรคต่อมานะคะ ก็จะเป็นโรคไข้เลือดออกในวัยรุ่น โดยเลือดไข้เลือดออกเนี่ยจะเกิดขึ้นมากสุดในฤดูฝน เพราะเมื่อฝนตกลงมาแล้วจะทำให้เกิดแอ่งน้ำและยุงลายสามารถไปเพาะพันธุ์ในแหล่งน้ำได้ค่ะทำให้ยุงลายเนี่ยมีประชากรที่เพิ่มขึ้น โรคไข้เลือดออกเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อของไวรัสที่ชื่อว่าเดงกี โดยจะมีทั้งหมด สี่ สายพันธุ์นั่นเองค่ะ โดยมียุงเพศเมียนะคะ เป็นพาหะนำไวรัสเดงกีนะคะ กัดคนสู่คนนั่นเองค่ะ อาการของไข้เลือดออกนะคะ ก็จะมีไข้ สองถึงสาม วัน ปวดเมื่อยตามร่างกาย แขนแดง ข้อพับแดง ก็ถ้ามีอาการดังนี้แล้วนะคะ แล้วรับประทานยาตามอาการแล้วไม่หายไม่ดีขึ้น อันนี้ควรพบแพทย์ค่ะ
มาต่อกันที่แนวทางการรักษาโรคไข้เลือดออกนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะทำการดื่มน้ำผลไม้หรือว่าน้ำเกลือแร่นะคะ เพื่อป้องกันภาวะการขาดน้ำ การรับประทานอาหารที่มีรสชาติอ่อน การเช็ดตัวเป็นระยะระยะเพื่อเป็นการลดไข้นะคะ แล้วก็ห้ามรับประทานยาประเภทแอสไพรินหรือว่า เอ็น เซด นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเรารับประทานยาตัวนี้ไปนะคะ มันจะทำให้เกิดเลือดออกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางการป้องกันค่ะ คืออย่างแรกเนี่ยเราก็จะทำการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์เก่าๆหรือว่าโอ่งน้ำนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการหลีกเลี่ยงการป้องกันการให้ยุงลายเนี่ยกัดในช่วงเช้านะคะ เพราะว่ายุงลายเนี่ยจะชอบกัดในช่วงเช้ามากกว่าตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะคือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในผู้ ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ เก้าถึงสี่สิบห้า ปีนะคะ โดยผู้ที่มีประวัติการเคยเป็นไข้เลือดออกมาแล้วเนี่ยก็จะต้อง ทำการฉีดวัคซีนนะคะ ทั้งหมด สามเข็ม
ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโรคไข้หวัดใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็เป็นโรคที่เกิดจากเป็นเชื้อไวรัสของไข้หวัดใหญ่นะคะ ซึ่งสามารถทำให้เกิดอาการได้หลายอย่างมากๆเลยค่ะ เช่น หนึ่ง ปวดหัว สอง ปวดเมื่อยตามร่างกาย สาม เจ็บคอ สี่ มีไข้สูง และยังไม่พอนะคะ ยังมีอาการที่เป็นระบบทางเดินหายใจด้วยค่ะ เช่น ไอ แสบคอ หรือคัดจมูกนั่นเองค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้ค่ะ อาจรุนแรงแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยนะคะ รู้สึกอ่อนเพลียมากๆ และก็ไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ ซึ่งโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ มักจะพบในช่วงฤดูหนาวก็คือช่วงฤดูนี้นี่เอง ซึ่งจะทำให้ผู้คนนะคะมีอาการป่วยง่ายมากๆเลยค่ะ และยังมีโอกาสทำให้ผู้ป่วยนะคะเกิดพร้อมกันได้อีกนะคะ ทำให้เป็นกลุ่มใหญ่ๆ ซึ่งเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นการระบาดนั่นเองค่ะ
ค่ะและต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงวิธีรักษาโรคไข้หวัดใหญ่ในผู้ใหญ่กันค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ การรักษาการรักษาตามอาการเมื่ออาการไม่รุนแรงมากนะคะ ก็จะแนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้มากๆ รับประทานอาหารที่ย่อยง่าย แล้วก็ต้องใช้ยาแก้ปวดหรือยาลดไข้อย่างเช่น ยาพาราเซตามอลหรือว่าใช้ยาตามอาการที่เป็นอย่างเช่น ยาแก้ไอ หรือว่ายาแก้น้ำมูกค่ะ ต่อมานะคะเราจะมารักษากันด้วยยาต้านไวรัสนะคะ โดยเราจะใช้ในผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางถึงรุนแรงถึงรุนแรง หรือว่าเป็นผู้ป่วยเสี่ยง อย่างเช่นผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังอยู่แล้วนะคะ โดยยากลุ่มนี้นะคะ ก็จะไปยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสนั่นเองค่ะ เราจะใช้ยาเช่นทามิฟลู เรเลนซา แล้วก็โซฟูซ่าค่ะ โดยยากลุ่มนี้นะคะ แพทย์หรือเภสัชกรต้องเป็นผู้สั่งยาเท่านั้นค่ะ ต่อมากรณีที่สามนะคะ ในกรณีที่รุนแรงมาก หากมีอาการหอบเหนื่อยเจ็บหน้าอก หรือไข้สูงต่อเนื่องหลายวันก็จะแนะนำให้ไปพบแพทย์ทันทีเลยค่ะ และขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่เชื้อ ก็จะแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงที่ที่มีผู้ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่นั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นโรคความดันในเลือดสูงหรือว่าโรคความดันโลหิตสูงค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะพบมากในผู้สูงอายุค่ะ โดยสาเหตุของการเกิดโรคนี้นะคะ เป็นได้หลายส่วนมากและก็หลายปัจจัยมากค่ะ เช่น การที่มีพันธุกรรมหรือว่าเป็นพวกโรคแบบว่าเบาหวานไขมันในเลือดสูง พวกนี้ก็สามารถเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้ แล้วก็พวกที่แบบว่าเป็นแบบว่าเกี่ยวกับโรคไตกินเค็มเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้น มีอีกปัจจัยที่พบได้มากนะคะ คือเช่น การความพวกว่าเกี่ยวกับความเครียด มีความเครียดมากก็สามารถเป็นโรคนี้ได้ แล้วก็แบบว่าไม่ค่อยออกกำลังกาย ยิ่งผู้สูงอายุอะค่ะ ยิ่งไม่ออกกำลังกายก็สามารถมีโอกาสเป็นโรคนี้ได้ค่ะ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นได้ ต่อไปนะคะ การรู้ว่าคนนี้จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงหรือเปล่า เราสามารถดูได้จากการวัดความดันค่ะ ในวัยผู้สูงอายุนะคะ ถ้ามีเลขบนความดันค่ะ มันจะมีเลขร้อยกับมีทั้งบนกับข้างล่างใช่ไหมคะ ถ้าข้างบนเนี่ยเกินหนึ่งร้อยสี่สิบและข้างล่างเกินประมาณหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบอะค่ะ ก็จะมีความเสี่ยงแล้วว่าคุณน่ะจะเป็นโรคความดันโลหิตสูง
อาการที่พบบ่อยนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการ แต่บางคนอาจจะมีปวดศีรษะ ท้ายทอย หน้ามืดเวียนหัว เหนื่อยง่าย ใจสั่น มองเห็นไม่ชัด เลือดกำเดาไหลค่ะ